เติมพลังกันต่อไป เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ จากน้ำกระเจี๊ยบนะคะ แตงโมฤทธิ์เย็น แล้วก็ เฮ้ย ขาดอะไรไป ลืมไป เดี๋ยวต้องไปเก็บ สดชื่นมาก ไปเก็บอัญชันก่อนค่ะ อัญชันบำรุงเลือดนะคะ เพียงวันละหนึ่งดอกป้องกันเส้นเลือดในสมองตีบได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้เขาทำน้ำปานะด้วยดีกว่านะ และได้เวลาเติมพลังอาหารตามลำดับกันแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เราก็อันนี้นะคะ อัญชันสี่ดอกนะคะ แล้วก็กดน้ำร้อนใส่ ล้างให้สะอาดนะคะ ก็จะได้น้ำอัญชันสีม่วงเข้มข้นอย่างนี้ สีสวยไหมคะ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนนะ ถ้ายิ่งแช่เย็นบีบมะนาวนะ สุดยอดเลยนี่แหละ เพิ่มความเข้มข้นเลือดอย่างดีนะคะ วันนี้เราก็จะมี อ่ะ เมื่อกี้เราดื่มน้ำอะไรนะ อ๋อ กระเจี๊ยบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โชคดีนะ ถ้ารีบทำอะไรสติสตังค์มันก็จะไม่มานะ <laughs> แล้วก็ต่อด้วยแตงโมนะคะ จากเฮียเสิร์ชซอเหล่านะคะ ปรับสมดุลฤทธิ์เย็นดีนะคะ แล้วก็มะละกอฤทธิ์ร้อนหน่อยนะคะ กล้วยน้ำว้าฤทธิ์เย็น แล้วก็อะไรอะ มะม่วงสุก อ่ะ ให้ทายว่าฤทธิ์ร้อนหรือฤทธิ์เย็น ใครรู้เขียนมาเลย ฝรั่งด้วยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยข้าวกล้องนะคะ สระยำข้าวกล้อง แล้วก็ข้าวต้มแอลมอนด์ ต่อด้วยจับฉ่ายนะ แล้วก็ตบท้ายด้วยถั่วเขียวนะคะ โปรตีนจากถั่ววันละ 5 ช้อนแกง รับรองไม่ขาดแน่นอน สดชื่นแจ่มใสมีพลังมากนะทุกคน บำรุงต่อไป เป้าหมายมีไว้พุ่งชน บริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กันนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ บอกกับตัวเองด้วยนะ <laughs> รักนะคะ